สวัสดีค่ะ จันเพ็ง นนทะสินค่ะ นักจักรยานทีมชาติไทย ตอนนี้กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งกีฬาโอลิมปิกค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับจะมาบอกน้องๆในการขี่ประเภทถนนค่ะ ในการขี่ประเภทถนนนะคะ เราต้องมีความทนทาน เพราะว่าขี่ถนนมันต้องขี่ทางไกลนะคะ ต้องใช้เกียร์ให้เป็นรู้จักแบ่งแรง นอกจากนี้เราก็ต้องฝึกกำลังขา โดยการเล่นเวทหรือวิ่งหรือวิ่งขึ้นบันไดอะค่ะแล้วก็กำลังแขนก็มีส่วนในช่วงขึ้นเขาเราต้องดึง ก็คือทุกส่วนของร่างกายต้องแข็งแรงนะคะคราวนี้ก็คือเป็นเทคนิคของจันเพ็งเองนะคะ น้องๆก็ควรจะไปฝึกหมั่นฝึกฝนร่างกายของตัวเองให้มีความแข็งแรง วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนเคล็ดลับทีมชาติโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย